Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ มากินหมูกระทะริมทะเลค่ะ ร้านนี้จะลึกลับหน่อยนะคะ ขับรถมาทางเขาตะเกียบ อยู่ซอยอ่าวหัวดอน7ร้านชื่อ Candlelight นะคะ คนก็ไม่ค่อยมีนะ แล้วก็แดดร่มลมตกแล้วอ่ะ อากาศดีมาก แล้วก็ลมดีด้วยค่ะ ตรงชายทะเลนะก็มี banana boat ให้เล่นนะ แล้วก็มีกิจกรรมหลายอย่างเลยมีให้ขี่ม้าด้วย แล้วก็มีพวกแบบร้านชาวบ้านมาขายของด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปหาที่นั่งกันก่อนนะคะ อึ๊บ อึ๊บ เฮ้ย อ่ะ
ทั้งจุ่มทั้งกระทะด้วย ยังทันหรอ จุ่ม ทางนี้นะ
เฮ้ย
อันนี้เป็นชุดหมูจุ่มนะคะเป็น
เอาจานใหม่ได้ไหมอ่ะ
ถาดใหญ่นะคะมีหมูหลายชนิดเลย หมูสามชั้นน่ากินมาก
เอาจานใหม่ได้ไหมอ่ะ
แล้วก็มีซีฟู้ดด้วยนะคะ
คุณแม่
มาแล้วจิ้มจุ่มของเรา
ขอดูหน่อยสิ
มันร้อนนะครับ ไหน
เฮ้ยมันคือน้ำเหรอ
เดี๋ยวเราใส่ผักก่อน
ไม่อยากใส่แอร์
มันร้อนนะลูก
ไม่อยากใส่อ่ะตอนนี้อยากบอกใคร
เดี๋ยวกันทำหมูกระทะดีกว่า อ่ะ หยิบใส่
นี่สแกนจ่ายนะ
เอา
ขอดูหน่อยสิ
ทานก่อน
ไม่อยากตัดใส่อ่ะ
อุ้ยอุ้ย ลอง
ไม่อยากตัดใส่อ่ะไม่อยากตัดอ่ะแม่ไม่อยากตัดอ่ะเขาตัดได้ไหมคะ
ได้ไหมลองลวก รอก่อนครับกินกัน
งานจัดอยู่แต่ไม่แน่ใจของโต๊ะไหน
โอเค เก่งมากพอครับล้นหม้อแล้วลูก แล้ว
โอ้
พี่ว่างไหมรับออเดอร์ 1/1เพิ่มหน่อยสั่งของเพิ่ม
ขอนี่สิ นี่ค่ะอร่อยไหมคะ
ชอบกันเลยไหมครับ ระวังร้อนนะครับ กันเป่าก่อนนะ
ไม่หมูอ่ะ อือหืออร่อยลูกใช่ไหม
<laughs> ยังไม่ทันได้กินเลย ร้อนอ่ะ
อร่อยนะ
มันไม่เท่ากันใช่ไหม
เขาไม่ใช่เด็กฝรั่งชอบดึงออกไปขุดทรายเล่นเขาสงสัยไงว่ามันคืออะไรคือผมเอาหนุนเตาไว้ไงทีนี้มันก็จะอยู่แน่นอย่างนี้เลย
อ๋อ อ๋อ นี่อันนี้เป็น ลูกปูด้วยเห็นไหมเต้าหู้ลูกปู
โอเคนะครับ ถ้าฝากน้ำซุปกันเอาไว้ตรงนี้ได้ไหมครับ
ได้ ชิ้นใหญ่นะ อร่อยไหมครับ
ครับเก็บตังค์นะโอเคครับผม
กินไม่พูดไม่จา
ดิสนีย์1/3คิดเงิน
ตอนแรกตั้งใจจะมากินหมูกระทะเห็นจิ้มจุ่มก็อยากกินจิ้มจุ่ม หมูกระทะชุดเล็ก199ชุดใหญ่299จัมโบ้ จัมโบ้399ส่วนอันเนี้ย
โอเค
ชุดเล็ก99ชุดใหญ่199 บาท
อ๋อจองแล้ว
น้ำจิ้มเขาแซ่บมากบอกเลยทั้งสองอย่างเลยอ่ะ อันนี้
นี่ไงปลาลิโม
กินหมดละ อันนี้แบบซีฟู้ดแบบเด็ดมากแซ่บอ่ะ
ให้เหมือนกันไม่ดีให้กดจับนี่แหละป้าเปอ
น้ำจิ้มแบบเด็ดเลย
เย้
กินตั้งแต่ฟ้าสว่างแล้วยันฟ้ามืดแล้วเนี่ย แซ่บมาก นี่เลย เดี๋ยวรถไอติมไปไม่ทันนะ เห็นหรือยังว่ารถไอติมอยู่ตรงไหน มืดแล้วนะคะ
เอาไหน พุตตี้
อ่ะ จ่ายตังค์เลยครับ เอากันไปแล้วไปกินหมูกระทะกันต่อ เอาอะไรไปซ่อนครับ
อาป้า ได้ไหม
ได้ครับ เราก็กินหมูกระทะริมทะเล เรียบร้อยแล้วนะคะ อร่อยมากแซ่บมากเลยค่ะ แนะนำบรรยากาศดีมาก ก็ใครดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ ก็อย่าลืม กด <laughs> Subscribe ให้ด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้
แม่บ้านพาเพลินลงคลิปทุกอาทิตย์นะคะ ก็ใครกดเอาไว้นะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ บ๊ายบาย ทุกคนบ๊ายบายก่อน
เย้ ว่าเจอคลิปต่อไป
<laughs> ไป งงสงงสงิงมาก
นี่คุณโมเหรอ?